มาแล้วที่เราเจอเพชร
มาแล้วอันนี้เรามาแล้ว
เอาใช่
สปอนลืม
เฮียอะไรเนี่ยพ่อมึง เป็นร้อยตัวเฮีย
มึงจุกกี้ไว้แล้วมึงไม่เก็บอันนี้เลยหรือว่ามีคน
อ๋อเออกูของของเต็ม
นำไปเลยนำไปเลย เออตรงไปเลย
สวัสดีครับ
โว้โว้
ก็วันนี้ครับก็อยู่กับคลิปเอาชีวิตรอดมาครับ อี พี สามนะครับก็วันนี้พี่พี่ซิมก็กลับมาแล้วนะครับ เย้ ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้เลยนะครับสาม สอง หนึ่ง
ขอเก็บของก่อนขอเก็บของก่อนไปเก็บของยังเป็นวะ
ไอสตีฟ
ไอ้ไอ้กายมีเนื้อไหมไอ้กาย มีเนื้อไหม
ขอขอเนื้อยี่เลยเหรอ
เอ้ยคนดูคนดูเป็นเด็กเยอะนะศาสตร์
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
อ๋อนี่กูถามจริง
ไปลงเมือง
มึงจะเดินไปทำอะไรทางนั้น
อันนี้มันยากทำไมมึงเห็นมึงเห็นตัวกูที่อยู่ข้างล่างไหม
แป๊บนึงนะทำไม
ไปช้า
อ้าวใช่เหรอ
เออมีแมงมุมพิษเหรอระวังสปอนสปอน
easy แยกกระจอก
ไอสัตว์แม่มดไอสัตว์แม่มดไอสัตว์แม่มด
นั่นมาแล้วไอ้ก้าวเรามาแล้วเมื่อไหร่นี้
ใช่เหรอนี่มาแล้วเหรอ
เออ มาแล้วที่เราเจอเพชร
มาแล้วอันนี้เรามาแล้ว
เอาใช่
สปอนลืม
นี่นี่ออมออมขึ้นทางนี้
ทางนี้มึงไปยังนี่
ไปไปไปหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปทำต้องไปตรงถ้ำที่มันใหญ่ๆอ่ะ
ด้วยกาย
เพชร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 
ไอ้เหี้ยกายมึงหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ยิบเกือบตกเมื่อกี้
เพื่อนอื่นเหรอกาย
ชุดชุดเหล็กชุดเหล็กกูยังไม่มีเลยแหละ
ขุดขึ้นมาขุดมึงจะมึงจะดับเท่านั้น
เพิ่งมาแล้วก็เพิ่งไป
ไอ้เหี้ย
ปักอยู่เต็มเลย
ก้าวไปนู่นเหรอ
มันยังมีร่องลงไปอีกเรื่อยๆไอ้เหี้ย
โจรโจร
ไหนว่ามึงไปไหนกันแล้วนี่
เหี้ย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 
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไอ้กล้อง
ไม่น่ามีไว้
ไอ้อาอาอาหารไหนอาหารไหนกูกูเลยหนึ่งครึ่งกูเลยหนึ่งครึ่ง เออ thank you thank you
ไม่ต้องหา
เกม
ไม่ช้าไปอ่ะ
นี่ไม้ช้าไอ้สัส
เผาเหล็กเล็กไอ้ของไอ้ตีไว้
นี่นี่ตรงตรงตรงนี้มีกรง spawn ซอมบี้ตรงนี้มีกรง spawn ซอมบี้ อะไรเนี่ย
ระเบิดระเบิด
เออเออเฮียเฮียเฮีย
สแปมนี่สแปมนี่เออพอดีบักล็อกไป
นี่สเกล
เชี่ยแม่งยังมีทางไปต่อด้านล่างอีกไอ้สัตว์ไอ้ตรงนี้ก็มีอีกนี่ มันยังมีไม้ชาร์จต่อไปเรื่อยๆไอ้เฮีย
ไอ้กายพวกนี้น่าจะการันตีใหม่แน่นอนไว้เหี้ย มึงมาขุดมึงมาขุด เฮ้ย
อุ้ยพิษ
โต้เลย
มันมีทางเดินลงเป็นแบบลักเคฟเลยไง
กลับไปทางไอ้ก้าวะมันน่าจะไปทางนั้นถ้าจะไม่ น้ำมนต์
กลับไป
เดี๋ยวขึ้นไปหามัน
ไปด้วย
ใช่อยู่
กูเหลือครึ่งหัวใจกูไม่มีอาหารนี่อ่ะ
โอเคกาย
กูแดกเนื้อซอมบี้
ลงไปจริงเหรอ
อะไรวะ โอ้โหเอ้ยให้
ทางเดอร์จะรอด
เอ้ากูคนเหล็กมาเจอข้าเหมือน
ขุดขึ้นขุดขึ้นขุด
ไอ้เหี้ยไม่ไม่กูคนกูคนเหล็กมาเจอมาช้าไอ้เหี้ย
อะไรวะเกินอะไรวะหรือใช่ไหม
ไม่มาขุดเลยกะ
กูที่เลย สามแล้ว
กูเจอเพชรรัวๆเนี่ยเอ้ยพวกมึงทำอะไรอยู่
กูขุดเหล็กอยู่
อ๋อกูขึ้นแล้ว
อ๋อมึงขุดนี่เลยขุดทางกันขุดทางกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูหาไอ้นี่ก่อน
ไอสัตว์วัดภูมิกับกูไอ้เหี้ย
ให้กูหาทอดก่อน
กายกายกายมีบล็อกไหมขึ้นมาที่กูเลย
เต็มเลยเหรอ
อันนี้
ลูกลูกธนูกูก็หมดไอ้เหี้ย
กูอยู่ เอ พี ดีไหมวะให้พิษมันหมดก่อนพิษแม่งอยู่สิบหกวิไอ้สัตว์พิษอ่ะถ้าพิษถ้าพิษนี่ปกติ
ไอ้เหี้ยกูไม่น่ากินอาหารตอนตอนที่พิษมาเลยแม่งหายแล้ว
โอเคไปเนี่ยมาช้าระวัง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 
ไม่ขึ้นน้ำ
อืมโอ้โห
โอเคเวนไอ้กายเก็บของปัญญาอ่อน
ฮะ
ฝั่งขวาเก็บแร่
จะปลูกข้าว
อ๋อ
ก็ได้ได้ได้อันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรสิทธิพิเศษแบบได้ฐานยี่สิบ
แม็กฟรีหนึ่งที
ถอยลูกเต๋าเลขเจ็ด
สิบนาที
ใครใครใครมีใครมีฐานบ้าง
เอ้ย
ข้อเสนอ
มึงใส่มึงใส่ฐานไว้มึงใส่ฐานไว้เดี๋ยวกูเผาให้
เก้าเจ็ดแปดเก้า
เอ้ยกูตอนนี้กูอยู่ตรง cherry blossom ไงกูขุดกูขุดขึ้นมา
cherry blossom
ไม่ไม่กูทำอยู่กูทำอยู่กูทำอยู่
เหมือน candy blossom ไหม
โอ้
อะไรเลย
โองลี่
ไม่มึงก็ตัดไม้ดิมันจะได้โผล่มาอีก
แล้วซอมบี้ไปเกิดในบ้านมึง
ที่มันเริ่มว่ากูกูเก็บมาหมดแล้ว
ได้ไง
พกแล้วป้ายป้ายกล่องกูไปไหนนะ
ไอ้กายซอมบี้มาเกิดในบ้านมึง
ไปจิบทัว
อ่าอันนี้อาหารนะส่วนฝั่งนี้แร่นะกายนะ
West Boy Spa
เอ๊
เอ้าตอนนี้ขี้เต็มตัวแล้ว
ขี้เต็ม
รีบขี้แตกไอ้ขี้
สำหรับ
อะไรขี้เต็มตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกูทำ portal ได้แล้วเนี่ยหรอ
นี่นี่นี่
นี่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 นั่นนี่นะ
มีขนแกะไหมสักอันหนึ่ง
กูลงเหมืองลงเหมืองครั้งเดียวกูต้องคราฟดาบใหม่
โอ้ไอ้กายเนี่ย
โอ้ยถึงบ้านเลย
ไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ทันยังไม่หันหาหาอาหารดีๆเยอะๆเลยแม่งซีม
อ๋อนี่รู้แล้วเออ
แล้ว
ไม่ไม่หมด
ไอ้ต้นเราละเอาละ
ของมา
ได้อันมึงว่าแปลกๆไหมวะ
หวานเนี่ยเหรอ
มึงว่าแปลกๆไหม
คืออะไรวะ
กูก็อยากรู้เหมือนกันไม่เป็นไรตั้งตั้งไปเลย
โอเคได้ประตูเนเธอร์ละสวย
ให้คิวเต็มเลย
อ๋อ magma cube oh my god กูเกลียด magma cube
จิต
ไม่รู้ตกไปตุ๊ด
ได้แล้วนี่แหละ
อะไรครับเนี่ยน้ำรวมกับ
สวยสวยเจอทานเนี่ย
แค่ดูด
เจอ
ดูดแก๊
เจอลาพิษสี่เจ็ดเนี่ย
ช่วยหน่อยใครก็ได้
เป็นไงทาน
เออ อันนี้ไหมหมู่บ้านนอกจากตอนเริ่มอ่ะ
ไอ้ยี่ skill ยิงกันเองไม่เป็นไร creeper ระเบิด
ไอ้ต้นมาตัวขวาคนตัวซ้าย
โอ้ยมึงหยุดดิน่ารำคาญว่ะ อ้าวมึงดูดิแม่ง spawn สองอันอ่ะแล้วรัดเคฟโคตรใหญ่
เอาแล้ว
ไทยไทยนี่ก็ไทย
เอามาเอามา
นี่มันขี้มันเป็นใบมันเป็นดอกไม้สัตว์
ไอ้ไอ้วายวายพาวเวอร์
อุ้ยเปิดดูกล่องไอ้กายแร่ของน้องกายเพชรเจ็ดเม็ดกูขอหมดเลยเก็บภาษี
โอ้แม่งมีตัวตุ๋ยไม่เป็นไรขุดเหล็กชิว
แม่มึงเอาไปนี่ครับไม่รู้ว่าเนเธอร์ยังไง
ๆเออเหมือนกูอยู่เนเธอร์ตอนเนี้ยมีน้
ลงมาโอ้ Enderman Enderman โอ้โหไอ้โต้ด้านหลัง
ำกูหนึ่งหัวใจเอ้ยมันมีมันต้องให้ creeper มาระเบิดแน่เดี๋ยวมันจะเจอแบบ
มึงไอ้ติมกูถามดิมึง
เฮียอะไรเนี่ยพ่อมึง อะไร
ไอ้กายไอ้กายกูถามกูถามหน่อยไอ้ซิมมันมองไม่เห็นไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อน
มันแห้งไม่มันแห้งได้เหรอวะ
ไอ้ไอ้โต้ไอ้โต้
เออมันต้องมีอ่ะแม่ง
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไป
มันมันมันเข้ามาไอ้เหี้ยไอ้เมย์
ไอ้เหี้ยก่อนโอ้ยเหี้ยเยอะเยอะเยอะไอ้โต้
พ่อดุมโอ้ยคุณดูครับเดี๋ยวผมจะเข้าเนเธอร์แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรอดู
เอ้ยกูกูไม่อยากกูไม่อยากเข้าถ้ำกูไม่อยากซ่องกูไม่อยากเข้าถ้ำ
เฮีย
ขอโทษ
แมงอาหารหมด
เดี๋ยวกูจับไปพี่แจงเลย
ห้องไอ้กายห้องไอ้กายไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอ้ยไม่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 พ่อไหวกล้องเลย
ตอนที่ที่ที่เขาบอกให้กล้าใช้ซองเลย
กูฆ่าแพ็กลิ้นไอ้ทุยกูฆ่าพริกลิ้นแล้วเย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่
โดนโดนโดนไอ้กายมายังวะเหี้ย
อุ้ยเฮียมันพูดแล้วมันพูดแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มันพูดแล้วมันพูดแล้วไอ้นี่กูกลับแล้ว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 
มาแล้ว
นี่ไงเลย
แล้วกูจะรองเท้าทอง
ไหนอ่ะ
ปราสาทพนมเขาพนมรุ้ง
แบบ อี พี สี่เราไปอันนี้เลยไป ดี เอ็น Oh my god bro what the fuck
อะไร อี พี สี่จะไปดีเอ็นเนี่ย
เออ
คิมสันดีไหมเนี่ยคุณไม้คิมสันวะ
อ่ะไอ้ปูนล็อกอินเดีย
เฮ้ย ทำไมเราทำอะไร
อะไรไอ้ปุ่นร้องอินดีเอ็นเฮียอะไรมึงไอ้สัสเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยกูนี้กูนี้
นี่นี่แล้วทำไมตัวธนูมันเลย
ถึงถึงมึงหรือดอมันก็ตีมึงอยู่ดีไหม
โอ้ยดอยอ่ะ
มึงต้องให้หรือไม่ก็ต้องมีของใส่อะ
เอาหินฟ้า
ไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงวางหินฟ้าไว้ดิเก็บหินฟ้าเก็บหินฟ้าไว้
เก็บไว้แล้ว
เฮ้ยมันกลัวเฮ้ยเขา
จริงจริง
อ่ะรอรอเฮ้ยไม่เอานี่ดิอันนี้มันยังไม่พังยังไม่ไกล
มีเหลือมีเหลือกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ได้แล้วโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ
โอ้ย what the fuck
แต่ดับพวกกูทำอะไรปกติไม่เป็น
ช่วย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 ตีเร็วตีตี
เฮีย
ไอ้เหี้ย
แตกแล้วแตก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 หมดแตกหมดสวยไม่สวย ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
ชี้ชี้ชี้
กล่องบน
โอเคโอเคโอเคสวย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 
ไอ้เหี้ย Ender Pearl สาธุ Ender Pearl สาธุ Ender Pearl สาธุ พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เป็นร้อยตัวไอ้เหี้ย
มึงจุกกี้ไว้แล้วมึงไม่เก็บอันนี้หรือหรือว่ามีคน
อ๋อเออกูของของเต็ม
นำไปเลยนำไปเลย เออตรงไปเลย
จะได้สแกนให้เจ้าไอ้เจ้าไม่ยังไม่ส่ง
ไปเลยไปเลย
ตัวมาเลย
ไปเลยไปเลย
โอเคเออรอดแล้วรอดแล้วสวยสวย
เนี่ย
ยังยังไม่ทำอ่ะ
วิ่งไหมวิ่งไหม
ก็ได้ ด้านหน้าเลยมันอันไม่มีตัวเลยเดียว
เนี่ย
เออด้านด้านหน้าก็เต็มเหมือนกัน
ก็สำหรับคลิป Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี สามวันนี้ก็จบไว้เพียงนี้นะครับก็ รอ <laughs> ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ